ครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการรูดนะครับ การรูดหวยนี่ก็คือง่ายๆครับ การรูดหวยนะครับ นี่มันได้กำไรชัวร์หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันรูดยังไงอาจารย์หนูได้ยินแต่รูดกับวิ่งเหมือนกันไหมรูดกับวิ่งไม่เหมือนกัน วิ่งคือวิ่งตัวเดียวเช่นเราวิ่งศูนย์นี่มันจะออกอะไรก็ช่างใน3ตัวนะมันจะไปอยู่หลักร้อยหลักอะไรก็ช่างเราได้แน่นอน แต่มันจะได้เช่นลงทุนไป100มันจะได้มา300ถ้าออกบนล่างมันจะได้ประมาณ400คือกำไรลงทุนเยอะแต่กำไรน้อยส่วนคำว่ารูดนะฮะคำว่ารูดก็คือสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์นะครับสมมุติวันนี้ให้รูดศูนย์รูดศูนย์ก็ซื้อเลยครับรูดศูนย์หน่อยนะครับก็คือ01ไอ้00จนถึง09ครับ00 01 02 03อะไรประมาณนี้จนถึง09ไปกลับบนล่างด้วยนะครับมันจะเป็นทั้งหมด38ประตูแต่ถ้าแยกบนแยกล่างก็เป็นแค่19แต่ถ้าไปกลับบนล่างแล้วจะเป็น38ประตูเฮ้ยทำไมมันเยอะจังมันได้กำไรเช่นรูดศูนย์ไป10บาทเราจะลงทุนไป380บาท ถูกมานะครับถูกมาคือทุกวันนี้บางที่เขาก็จ่าย90บางที่จ่าย70อ้าวเราเอาคิดราคามาตรฐานคือจ่าย70อ่ะถูกมาก็ได้700ครับเราลงทุนตัวละ10บาทไป380ลบ380บาท เหลืออยู่320บาทครับนี่คือกำไร ลงทุนไป10บาทถ้ารูดศูนย์นะนี่คือกำไรคือ320บาท320บาทนี้ค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับกินข้าวได้กี่คาบเราอย่าไปซื้อเยอะเราถูกทุกวันเพราะหวยมันมีทุกวันเราซื้อแค่นี้เพื่อหวังกำไรแต่ถ้าที่ไหนจ่าย90จะได้กำไร520คือที่ไหนจ่ายเยอะมันจะได้เยอะกว่าเลยคือ520คือเรารูดแล้วมันจะออกอะไรก็ช่างเราไม่ต้องเจาะ แต่ถ้าใครอยากเจาะก็เจาะ6คู่นี้ให้นะแต่ความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าใครรูดคือชัวร์เหมือนอาจารย์นี่เช่นหวยไทยรูด9รูด9ไว้จบเลย ถ้าเราอยากได้เยอะขึ้นเราก็รูดเยอะไปสิรูดตัวละ100หมด 3,800 ถูกมาก็กำไร 3,200ถ้าจ่ายบาท70นะที่ไหน90ก็กำไรอีกเท่าตัวเลยครับแต่ถ้ามันมาบนล่างงวดไหนนะเช่น0ออกบนออกล่างรอบนั้นนะเราได้คูณ2โอ้โหกำไรเท่าตัว หลายคนบอกว่าทุนน้อยทุนน้อยก็รูด5บาท ทุนน้อยก็รูด5บาทรูด5บาทหมดไป190ถูกมาได้350ลบ190ครับกำไร160เนี่ยคือก็กำ160ก็ได้ค่าปลาทูอยู่แค่นั้นครับไม่ต้องคิดเยอะ รูดแล้วค่อยมาซื้อตัวที่ชอบเน้นๆเอาเพิ่มเงินเอาแค่นั้นนะครับอาจารย์ฝากไว้เป็นแนวทางนี่คือเทคนิคการรูดนะครับขอให้ลูกศิษย์ทุกคนลองนำไปใช้ดูเผื่อจะโชคดีก็ได้ครับสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC ที่น่ารักครับ สวัสดีแฟนเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ วันนี้อาจารย์ขอมาแจ้งข่าวสารนะครับ เนื่องจากเพจ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนี่นะครับโดนปิดกั้นบ่อยโดนแบนบ่อยนะครับ จึงทำให้ลูกศิษย์บางครั้งก็เห็นบ้าง บางครั้งก็ไม่เห็นใช่ไหมสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังๆมานี้อาจารย์ไม่ค่อยโพสต์อะไร ไม่ใช่ไม่ค่อยโพสต์นะครับ พอดีว่าเราโดนแบนนะครับ อยากให้ลูกศิษย์มาติดตามเพจใหม่คือเพจสำรองของเรา เพราะว่าเพจนี้นะครับมีปัญหาจึงอยากให้ลูกศิษย์ย้ายนะครับ ขั้นตอนนะครับให้เราบอกลูกบอกหลานมาทำให้ก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่ทำเป็นให้มาดูคลิปนี้แล้วทำตามครับเนี่ย เราไปตรงช่องค้นหาครับเนี่ยตรงรูป แว่นขยายนี่ปุ๊บเราพิมพ์ค้นหาเลยครับว่าอาจารย์น๊อตตี้นะครับ เราพิมพ์เลยอาจารย์ เนี่ยครับอันนี้ครับเนี่ย อาจารย์น๊อตตี้ครับเนี่ยอาจารย์น๊อตตี้นะครับอาจารย์น็อตหมายเลข7นะครับ นี่เขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วคลิกเข้าไป เนี่ยนะครับเพจนี้นะครับเพจนี้นะผู้ติดตามก็จะเยอะหน่อยนะครับ เรากดเข้าไปเลยนี่อาจารย์น๊อตตี้ครับรูปนี้เลย ต้องดูด้วยว่าเพจไหนจริงเพจไหนปลอม เพจแท้จะมีผู้ติดตาม 2.4 แสน แล้วก็คนถูกใจ150,000นะครับเรากดเข้ามานะครับ มันจะเป็นหน้านี้ให้เรากดตรงนี้ครับ กดให้มันถูกให้เป็นสีน้ำเงินก่อน ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับ กดตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงิน กดเสร็จปุ๊บตรงกำลังติดตามเรากดเลยครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีเลือกติดตามค่าเริ่มต้นและเห็นโพสต์ก่อนให้เลื่อนมาที่เห็นโพสต์ก่อนให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วรับแจ้งเตือนให้กดเปิดรับแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราก็กดกลับไปครับ กดออก เรากดเข้าดูอีกครั้งครับ ถ้ามันเป็นหน้าแบบนี้แล้วแปลว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าทำให้เป็นบอกลูกบอกหลานหรือบอกคนที่เล่น Facebook เป็นมาดูคลิปนี้ให้เขามาดูแล้วให้เขาทำนะครับ เราจะไม่พลาดหวยนะครับ อาจารย์จะฟันเม็ดเดียวเน้นๆปลดหนี้ให้ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพจนี้นะ อาจารย์น๊อตตี้ครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทั่วประเทศครับ
ไม่ได้โม้ไม่ได้โชว์โอ้อวดแต่พารวยทุกงวดณตำหนักปู่ใหญ่ FC ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างเคารพปู่ใหญ่ของอาจารย์นอตตี้ ชื่อเสียงเขาเรื่องลืออีหลีพาลูกศิษย์รวยทั้งปี
พาลูกศิษย์รวยทั้งปี
อาจารย์นอตตี้วิบวับ ทำดีมันอยู่ที่ใจทำไปแล้วใจเป็นสุขลูกศิษย์ต่างศรัทธานับถือ พระตำหนักปู่ใหญ่ ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาปู่ใหญ่ขอให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่ แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่ใหญ่ ขอให้รวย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 ให้ด้วยใจทำด้วยใจศรัทธาผู้ใหญ่ก็ให้รวยถูกหวยรวยล้านลูกหลานปู่แรงศรัทธาที่ให้มาจงกลับไปรวยอูฟูลูกหลานปู่ใหญ่ ขอให้รวย รวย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 
กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกอย่างเป็นทางการวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้นะครับเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยครับ จบลงไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เป็นเพลงนะครับตำหนักปู่ใหญ่นะครับขับร้องโดยพี่เพชรสหรัฐแต่งโดยพี่เพชรสหรัฐนะครับเจ้าของเพลงดังมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากลูกศิษย์นะครับอาจารย์ได้ลงช่องไปแล้วนะครับฝากลูกศิษย์นะครับช่วยกันใช้ช่วยกันแชร์เอาไปลงเฟซแล้วก็ไปเปิดฟังให้ลูกๆหลานๆฟังแล้วก็หัดร้องไว้ด้วยนะครับว่าวันบวงสรวงนี่เราจะมาร้องพร้อมกันนะครับใครร้องเพลงนี้ได้รับรองเป็นเศรษฐีทุกคนเพราะว่าอาจารย์ร้องได้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเพลงนี้คือ แต่งให้องค์พ่อปู่ที่ตำหนักนะครับก็ฝากทุกคนเอาไปหัดร้องนะครับอาจารย์จะถามนะใครร้องได้เนี่ยอาจารย์จะมีรางวัลให้นะครับหรือใคร cover ลง YouTube นะครับ ลง YouTube cover ลง YouTube หรือ Facebook นะครับแล้วก็ ถูกใจอาจารย์อาจารย์จะแจกเงินนะครับเป็นรางวัลรางวัลละ500ถึง 1,000 บาทนะครับผมก็ใครอยากเอาไป cover ก็ยินดีครับผมไปดีดกีตาร์ไปอะไรแล้วส่งมาให้ดูในเพจหรือว่าดูในเฟซก็ได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับเพื่อ ได้เงินนะบอกลูกหลานทำให้ก็ได้นะครับอ่ะ วันนี้นะครับหวยฮานอยนะครับมือนี้ก็จะเป็นหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยหรือหอยฮะหอยฮะหอยฮะ <laughs> นะครับฮานอยวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์เปิดดูเลขเด่นก่อนครับ ฮานอยวันนี้เด่น8จ้ะฮานอยวันนี้เด่นที่8จ้ะ เม็ดเดียวนี่8228ลากได้ลากคืออะไรลากก็คือเช่น820 821 822จนถึง829นี่คือลากคือเอาคู่นี้ไปลากส่วนรูดนี่คือเอาตัวเดียวไปเช่น80 81 82อย่างนี้นะครับ นะผมเคยสอนไว้แล้วแล้วก็ตัวแรกเลย82 84 86 87 80 85 ซื้อได้ทั้งพิเศษปกติและ VP อยากทันพิเศษให้เข้ากลุ่ม VP เดี๋ยวจะปักหมุดลิงก์ให้ อุดหนุนปลาร้าหนึ่งลังขึ้นไปเข้าห้อง VP ฟรีตลอดชีพ อุดหนุนเหรียญปู่ใหญ่รุ่นแรกรวยล้นฟ้ารุ่นที่1รับรองอนาคตเหรียญรุ่นนี้แพงแน่นอนครับตอนนี้ยังราคาเบาๆครับเข้าห้องซุปเปอร์ VIP 3 ตัวมี824 826 827 824 826 827ครับ อ้าว นะครับ อ้าวเสียงอะไร ไม่ว่าเรื่องเพจหวยสดอยู่ มันเป็นเสื่อมทอยเฉยๆว่าหูนี่ ครับวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนะฝากเพลงอาจารย์ด้วยใคร cover มีรางวัลให้นะครับวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีอาจารย์น๊อตตี้ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีนะครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนเจอกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับเรามาร่วมขอขมากรรมกันครับเมื่อกี้มีสายเข้านะครับการขอขมากรรมคือการลดกรรมการตัดกรรมใครไม่เคยถูกหวยใครดวงไม่ดีมาร่วมกันขอขมากรรมฟรีๆได้ที่ ตรงนี้ครับอ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องตามนะครับกายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิตจะกัมมัง
สันติจะกัมมัง
อสันจิตจะกัมมัง
อสันติจะกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
ภวตุเม
ภวตุเม
กรรมใดๆ
กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ทั้งโดยตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพชาติใดก็ตาม
ในภพชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้เป็นอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวรจองกรรม
อย่าได้จองเวรจองกรรม
ต่อกันอีกเลย
ต่อกันอีกเลย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโห สิกรรมทั้งสิ้น
ยกถวายพระพุทธเจ้า
ยกถวายพระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น
กลับมีเมตตาจิต
กลับมีเมตตาจิต
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
พ้นจาก
พ้นจาก
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความทุกข์อย่าได้ใกล้
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ความเจ็บไข้อย่าได้มี
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
สวัสดีมีชัย
สวัสดีมีชัย
เสนียดจันไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
และอุปัทวันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสิ้นหายไป
จงเสื่อมสิ้นหายไป
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
นึกคิดปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไปโดยชอบ
ที่เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงพลันสำเร็จ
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 เทิน
เท
นิพพานังิปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ
น
นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับบทขอขมากรรมนะครับใครที่ดวงไม่ดีรู้ตัวว่าทำอะไรก็ไม่เคยถูกหวยมิตรสุยนะครับซื้อเลขกับบ่ถือการงานการเงินกับบ่ดีนะครับได้มาเท่าใดก็ใส่ไปเมิดนะครับก็ให้เขามาร่วมกันขอขมากรรมกับอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกได้ฟรีนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์น็อตคนนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาลูกศิษย์ทุกคนไปเจอกันตอนเย็นขอให้เป็นเศรษฐีนะครับอย่าลืมติดเลขรถอาจารย์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ